คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการเงินแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีกันย์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไร ดูซิ การเงินไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าช่องทางที่มันเริ่มมีเข้ามานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่มันต้องไปต่อทำต่อในเรื่องของการเงินนะ อย่าไปคิดเยอะ ไพ่ขึ้นว่ารีแลกซ์ในจิตใจเข้าไว้ เพราะว่าในเรื่องการเงินเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นจากการกระทำตัวคุณ จากการจัดการ จากการแก้ไขในเรื่องต่างๆ ให้มันสมบูรณ์แบบ ให้มันละเอียดถี่ถ้วน ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณจะ หาทางช่องทางนะแก้ไขอย่างไร แล้วก็ทำอย่างไรให้มันดีขึ้นเสริมมากขึ้นมากกว่านะครับ ดูที่ว่าช่องทางนะช่องทางการเงินเป็นอย่างไร ช่องทางแรกนะครับไปขึ้นเป็นดูดาวนะมันเป็นในเรื่องของการที่เอ้ยมันก็มีโอกาสนะอีกมุมหนึ่งว่าเอ้ยถ้าหากคุณมีความสนใจเกี่ยวกับ ดูดวงนะเอ้ยมันมีโอกาสเพราะไพ่ขึ้นดูดาวเนี่ยคือการดูในเรื่องของชะตาของคุณก็ได้นะถ้าใครมีสนใจก็อาจจะไปศึกษาก็แล้วกัน อย่างน้อยๆก็มาดูตัวเองได้อ่าอย่างน้อยๆก็ ทำอาชีพเสริมของตัวเองก็ได้นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการที่บางคนก็แล้วกันนะบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของ เป็นในเรื่องของการที่ไปดูแลรักษานะรปภแบบนี้ก็ได้นะคือมันหลากหลายจริงๆในเรื่องของการที่ดูดาวนะหรือทำงานเกี่ยวกับท้องฟ้าจำลองก็ได้ อาจจะเป็นงานเล็กๆเป็นจ็อบที่จะ เป็นโปรเจกต์ต่างๆที่เขาประกาศออกมา ก็มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอในเรื่องของช่องทางตรงนี้นะครับอ่ะดูซิ ช่องทางต่อมาที่ได้การเงินนะครับไพ่ขึ้นแต่งหน้าอ่าเป็น beauty beauty blogger ก็ได้นะผู้ชายผู้หญิงทำได้หมดเลยนะครับในเรื่องของการที่เสริมความงามนะการจัดเซตทรงผมอะไรแบบนี้หรือว่า เป็นช่องทางที่เกี่ยวกับออนไลน์การรีวิวสินค้าต่างๆนะในช่องทางออนไลน์ทุกๆช่องทางก็เออก็มีโอกาสก็สามารถจะหาเงินจากตรงนี้นะเพื่อเมื่อมีคนมาเห็นเนี่ยคนก็ก็สนใจในตัวคุณเพราะความสามารถตัวคุณเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นช่องทางที่มันเหมือนคว้าเงินในอากาศนะเวลาเราลงคลิปอะไรไปเวลาเราไลฟ์สดอะไรไปเนี่ยเมื่อมีคนให้ความสนใจนะเรื่องของตัวเงินเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะเป็นการเสริมช่องทางทั้งสองช่องทางก็หากมีช่องทางใดก็เราก็ทำอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับเป็นพลังใจให้ มาดูซิว่าในเรื่องของ คำแนะนำนะครับไพ่จะแนะนำอะไรบ้างในเรื่องของการเงินนะครับ คำแนะนำแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Star ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็มีในเรื่องของการที่คุณต้องจัดการนะครับมีเรื่องของการสิ่งที่คุณต้องจัดสรรนะในเรื่องของการเงินที่มันมีบางอย่างที่มันเป็นรอยรั่วอยู่นะครับก็ต้องดูให้ดีในรอยรั่วเนี่ยไพ่ขึ้นขยายมาว่ามันเป็นเรื่องของการใช้จ่ายในสิ่งที่มันเป็นเกินความจำเป็นมากกว่านะครับบางอย่างมันเป็นตามเออคุณอยากจะซื้อนั่นซื้อนี่นะด้วยความเคยชินนะบางทีในเรื่องของการคุณอยากจะเก็บคุณอยากจะให้มีเงินเพิ่มขึ้นน่ะบางทีมันก็ต้องมาลงลึกลงรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการเงินให้มันไม่มีรอยรั่วหรือว่าอะไรบางอย่างที่ลดสเกลลงได้ในเรื่องรายจ่ายต่างๆมันจะลดน้อยถอยลงไปนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสองเหรียญนะครับมันเป็นในเรื่องของการที่คุณเองต้องดูนะในเรื่องต่างๆที่มันเป็น เกี่ยวกับ ต้องไปจ่ายหนี้จ่ายสินอะไรบางอย่างที่มันอาจจะลืมไปแล้วนะในเรื่องของหนี้สินที่มันเหมือนหักเงินไปทุกวันทุกวันแต่บางทีมันไม่ต้องจ่ายก็ได้นะอย่างเช่นพวก เกี่ยวกับสินค้าต่างๆที่คุณจ่ายรายเดือนไปอะไรแบบนี้เออบางอย่างมันก็เกินความจำเป็นแล้วแล้วคุณไม่อย่างเช่น ในเรื่องของ ช่องทางออนไลน์นะเกี่ยวกับการที่คุณไปซื้อเกี่ยวกับการดูหนังฟังเพลงต่างๆแล้วคุณไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนี่ยเออสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องดูให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันจะจ่ายไปเรื่อยๆเลยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่มากับการช้อปปิ้งออนไลน์การซื้อของออนไลน์หรือการถูกหักบัญชีในทุกๆเดือนเนี่ยบางอย่างก็ต้องอย่าปล่อยนะไพ่ก็ว่าอย่าปล่อยไปเพราะมันเป็นตัวเงินที่คุณสามารถคืออาจจะมองว่า มันไม่เยอะนะต่อเดือนแต่ถ้ารวมๆเป็นปีแล้วเนี่ยมันก็เยอะได้เหมือนกันนะแล้วเนี่ยก็ต้องดูเรื่องรายละเอียดต่างๆเรื่องรายจ่ายต่างๆที่คุณเองอาจจะมองข้ามไปแต่หากมันเก็บไว้มันก็จะดีเสียกว่านะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพระสุรสวตีนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นวัฏหาวตานะครับไพ่ขึ้นเป็น นิรันดร์บรรพตนะครับในเรื่องของ โชคลาภในห้องช่วงนี้มันก็มีไม่ได้เยอะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสติปัญญาไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระทำมากกว่าจะเป็นโชคลาภมาจากการค้าขายนะเออโชคลาภมาการที่มันดึงดูดผู้คนนะถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การค้าขายนะการทำธุรกิจออนไลน์นะครับการที่ต้องเรียกลูกค้าอะไรแบบนี้มันเหมือนจะมีพลังงานดึงดูดตรงนี้ให้มันสร้างทรัพย์ด้วยการกระทำนะครับช่างโชคช่างสร้างโชคลาภนะมีโชคลาภเกี่ยวกับในเรื่องของดึงดูด ลูกค้านะครับมีคนให้ความสนใจนะมีความสามารถที่จะได้เงินได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองนะมากกว่าการที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้เงินได้ทรัพย์เกี่ยวกับหวยตัวเลขนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อ่ะมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะในเรื่องของไพ่เตือนไพ่ขึ้นจี้กงนะครับเรื่องของเมตตานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญานาคคู่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความผูกพันเรื่องของพญานาคนะเรื่องพลังงานที่เกี่ยวกับที่ไพ่ขึ้นเมตตาเนี่ยหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือปกปักรักษาแล้วก็ให้คุณเองเนี่ยปฏิบัติตนแบบไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับใช้ชีวิตที่ไม่ต้องยึดติดไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนักรวมไปถึงการไปมูกับองค์พญานาคเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินให้มีความปังมากขึ้นให้ท่านช่วยเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดพลังงานเปิดบารมีให้ตัวคุณเปิด เรื่องของอริยทรัพย์พลังงานจิตใจด้วยนะครับเพื่อจะมีสติในการกระทำมีสติในการใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้นนะครับท่านก็จะคอยปกปักช่วยเหลือตัวคุณได้ด้วยอ่ะดูสิไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญ กับการบูรณะนะครับวัดที่ชำรุดอ่ะเราอาจจะไปทำบุญวัดวาอารามต่างๆถ้าหากพบเจอว่าที่วัดมีการประกาศว่าจะ บูรณะพระอุโบสถบูรณะพระเจดีย์นะครับบูรณะอะไรก็ตามเนี่ยเราไป ทำนุบำรุงนะไปส่งเสริม ห้าบาท สิบบาท ได้ทุกอย่างแล้วแต่ตามกำลังศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับรวมไปถึงการที่บริจาคร่างกายอันนี้ถือว่าเป็นบุญหนักบุญใหญ่หากใครทำแล้วเนี่ยเราก็น้อมระลึกถึงนะตอนที่เราฟังก็ได้นะครับในบุญที่เราทำนะแล้วก็เมื่อนึกถึงนะเหมือนเราอิ่มในบุญของตัวคุณเองแล้วคุณได้บริจาคร่างกายนะครับแล้วก็เมื่อคุณเองถึงเวลาแล้วก็บุญเหล่านั้นนะมันก็จะบังเกิดแล้วก็ร่างกายของคุณก็เป็นประโยชน์กับ คนอื่นๆต่อไปนะถือว่าเป็นการสร้างกุศลนะหากคุณยังไม่เคยที่จะบริจาคร่างกายก็อ่ะก็สามารถทำได้นะครับเพื่อจะเสริมดวงให้กับตัวคุณด้วยเสริมชะตาชีวิตตัวคุณให้มันไม่ตกง่ายได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ